สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินเนื้อจิงโจ้นะครับ นี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้สัมผัส รสชาติของเนื้อจิงโจ้นะครับ มาดูว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งเมนูที่ผมจะทำนะครับ ก็คงจะเป็น ผัดจิงโจ้ธรรมดาธรรมดานะครับ จริงๆอยากทำเป็นเมนูกะเพรานะครับ แต่ว่าไม่มีใบกะเพรา มีแต่ผงโลโบนะครับ เหมือนเมืองไทยบ้านเรานะ แต่มันก็ยังพอทดแทนได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาทำกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะครับ เราจะทำการ ตั้งกระทะนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อตั้งกระทะนะครับรอให้กระทะร้อนสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะฉีด cooking spray นะครับผม ฉีดโอเคน่าจะได้แล้ว นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเนื้อจิงโจ้นะครับ มันก็จะ เป็นแดงๆนะครับ อันนี้เป็นเนื้อบดนะครับ ซึ่งปริมาณที่ผมจะกินนะครับ ผมจะกินประมาณ เกือบสามขีดแล้วกัน อืมหืม กลิ่นแบบ เหมือนเนื้อวัวที่แบบ เริ่มมีกลิ่นใกล้เสียแล้วนะครับ ซึ่ง ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นไงนะครับ กลิ่นอาจจะแย่แต่ว่ารสชาติอาจจะดีก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันนะ โอเค อ่ะลืมไปนะครับว่าเวลาผมทำกะเพราผัดกะเพราเนี่ย ผมจะไม่ได้ใส่แค่อ่า ผง ผงโลโบนะครับ ผมจะ ใส่ผักอีกชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือหัวหอมนะครับ ซึ่งหัวหอมผมก็ได้ไปทำการซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคเราหั่นหอมเสร็จแล้วเราก็มาดูเนื้อต่อ เนื้อก็ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ขอลองดมแบบมีเดียมแรสิว่ามันเป็นยังไง อืมกลิ่นก็ใช้ได้นะครับ กลิ่นไม่ได้ แรงเหมือนตะกี้แล้วนะครับ สงสัยต้องเอามาคลุกนิดนึงนะครับ มันถึงจะกลิ่น ดีขึ้น ซึ่งเนื้อจิงโจ้เนี่ย มันลีนมากเลยนะครับ มันลีนพอๆกับเนื้อไก่เลยนะครับ ปริมาณโปรตีนแกะปึ๊บ คราวนี้นะครับ แล้วเราก็ รีดผงโลโบลงมานะครับ พอใส่ผงโลโบแล้วปึ๊บนะครับ ก็พยายาม คนนะครับ คือความรู้สึกของผมนะครับ ผงโลโบเนี่ย มัน แค่ให้กลิ่นนะครับ ความเค็มความหวานอะไรเงี้ย มันยังไม่ค่อย เพียงพอนะครับ สิ่งที่ผมทำก็คือ ผมก็จะใส่อ่าซอสหอยไปนิดนึงนะครับ อันนี้ผมจะ ไม่ชิมเลยนะครับ เพราะว่าผม อยากรู้ว่า first impression แรกที่ผมทำเนื้อจิงโจ้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะไม่เป็นแบบ ลองมาชิมอย่างเงี้ย โอ้ แล้วก็ปรุงเพิ่มนิดนึง อย่างเงี้ยมัน มัน มันไม่ได้นะครับ มัน มันจะไม่ impress เท่าไหร่ โอเค ผมก็จะใส่แม็กกี้อีกนิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติความเค็มนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นคือน้ำตาลนะครับ น้ำตาลผมจะใส่นิดเดียวพอนะครับ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะ ได้แล้วนะครับ ผมก็จะปิดไฟ และนี่นะครับคือหน้าตาของเนื้อจิงโจ้ที่ผมทำนะครับ โดยผมเติมไข่ดาวไปด้วยสองฟองนะครับ นี่ texture ของมันก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวลอง มาดูกันนะครับว่าเนื้อผัดกะเพราจิงโจ้นะครับ ที่ผมทำเนี่ย มันจะ มีรสชาติเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยว ลองมาชิมกันดูเลยนะครับผมว่า รสชาติเนี่ยมันจะเป็นยังไง โอเค Moment of truth พูดตามตรงเลยนะครับ โคตรอร่อยเลย <laughs> มันเหมือน มันให้ฟีลแบบเนื้อวัว แต่ว่า มันไม่ได้นุ่มเท่าเนื้อวัว แต่ว่ามันมีความหนึบๆนิดนึง ซึ่ง มันไม่ได้เหนียวนะครับ มันเคี้ยว ง่ายๆเลย เคี้ยวโอเคอ่ะ อืม ถ้าถามว่าให้คะแนนเต็มสิบ ผมให้สัก เก้าแล้วกันนะครับ มันกินง่ายมาก แล้วก็เรื่องของสารอาหารเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า โอ้ ดีอะนะครับ โอเคนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะกลายมาเป็นเมนูหลักที่ผมชอบแล้วนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไป กินเนื้อจิงโจ้ผัดกะเพราจิงโจ้แสนอร่อยนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็หวังว่าจะได้ พบกันคลิปหน้า หวังว่าจะมีคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย